น้ำแข็งกับโซดาเนาะ
กูผู้ขากู อะไรนี่
น้ำแข็งสิบบาท
แข็งกูหลายอยู่
มึงคุยกันทางไหนทางเพจบ่
ฮะ
แข็งมึกหลายมันเต็มตู้
บ่มึงคุยกันทางเพจบ่
เออ
หรือทาง
โซดาโซดาจะแปดขวดมันไม่กลัว
ในเฟซ
บรรยากาศตอนล่ำสุรานะครับ
เรื่อง สหายสุรา
ก็หลังจากที่ทำต้มไก่เสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับ สามอนะครับ ผมมีชื่อเล่นที่บ้านเนี่ยเขาเรียกเอฟนะครับ แต่ว่า
เอ็ดเปียดนะครับ
ชื่อจริงก็คือชื่อเปรียวนะครับ ก็เลยเป็นโกเปียวนะครับ โกแปลว่าไปครับ เปียวก็คือเปียวครับ เปียวไปแบบว่องไวนะครับคำว่าเปรียวคือปราดเปรียวและว่องไวคล่องแคล่วนะครับ โกเปียวคือไปแบบรวดเร็วว่องไว แล้วก็ สโลแกนคือไม่ขาดแคลนนะครับ ไม่ขาดแคลนเที่ยวแบบ
เว้า เว้าเบิด เว้าเบิดมื้อยังบ่พออยู่
เที่ยวไม่ขาดแคลน
เอ้ยเปิดไฟตุ่มนะกูมันหยาบ
ฮะ
มันหยาบแล้ว
มันเป็น
มันหยาบแล้ว
มันเป็นไก่
จุดกรอบเพิ่น
มีมีเฟียงเออมี
ไก่พันไข่เนาะมันอาจจะเหนียว
เตาถ่านบ่ เทใส่หม้อเราอะบรรยากาศ
เอออีดีหมอนั้นต้มแซ่บอีดีเลย
อีเหี้ย
หมอดินนะ
เอาก็เดี๋ยวจะมือมือหาทานแบบนี้มือตั้งไฟแบบนี้
เออเออ ฐานมี
อืม
มันเหนียวมันบอกมันเป็น
หยาบเนาะ
ก็เป็นไก่พันไข่เลยมันก็เลยเหนียว
พอดี
พอดีแล้วกินหมองง่ายหมองง่ายมันเนาะมึงกินหมกขาตูด มันสู้กับกรอบอีก
โอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ขี้เถ้า
ต้มแบบเรื่อยๆนะต้ม
อืม
ไปเรื่อย
นี่ช็อปมันเปิดยี่สิบสี่ป่าวะ
เอ่อฮอดประมาณ
หกถุง
โลตัสปิดอ่ะหกทุ่มอ่ะ เอ้ยแมคโครปิดอ่ะ ผมไปเรื่อยเนาะแม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ยกินกินไปเรื่อยนะ
อืม พอดีไอ้เลิกงานมาประมาณหาทุ่มผมก็สิ
บัก ซื้อไก่โลตัสมาต้มเก็บหลักฐานมาได้เด้
คนไทยแล้ว
คนไก่เต็มอยู่ เป็นตัวแรกตั้งแต่
มันพัดขน
ตั้งแต่ซื้อไก่มานะครับ วันที่อ่า ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ลงไก่ชุดแรก สี่สิบตัวครับ ก็มีตายบ้างแล้วก็
ต้มบัก
มันจิกกันบ้างนะครับ เพิ่งต้มตัวแรกนี้นะครับ ตั้งแต่ซื้อไก่มา ก็เพื่อเพื่อนครับ เพื่อเพื่อนเพื่อฝันเพื่อวันเกียรติยศครับ เอกก็ชอบพูดนะครับ ไม่รู้จะเอาเกียรติยศมาจากไหน ไม่ค่อยมีเกียรติทุกวันนี้มีแต่คนเกลียดครับ โกเปียวนะครับ หรือ memory อาจจะตัดไปแล้ว เพราะว่าเมมเต็มบ่อยนะครับ ยังไม่มีตังค์ซื้อกล้องแบบเป็นทางการนะครับ เป็น
มึงบีบบักนาวใส่แล้วบ่
กล้องมือถือก่อน
โอ้ จักกันเหี่ยว โอ้แม่งสุดยอดเลยดังไฟ
สมัยใหม่เด้ ดังแก๊ส ขนาดรถยังติดแก๊ส
มันบ่เปื่อยครับต้มนานๆเปื่อยอยู่ บอลเรื่องของเรื่องเฟซนี่นะมันบ่มันบ่ คนบางคนก็บ่ฮู้ว่าเป็นของกูไง
เอากูก็ถามแล้วกูยานเป็นสายมาแต่ไสวะกูเห็นสู้คุยกันในไลน์กูก็เอะใจแล้ว
ในไลน์เด้บ่เคยคุยในไลน์เทื่อ
ก็คุยกันในมือแรกที่มึงมาขอโมบุญ
เออ
เอ้าเขาคุยกันในไลน์
เอาติ
เมียบักเอกกำลังปวนหยังเขาเว้ากัน
กูก็บอกว่าเมียมึงกำลังกวนนะ
โอ้ปานนั้นวะสูคุยกันน่ะ
อีนเนี่ยเนาะ กูก็บ่ฮู้คือเออโทรบอกกูว่าเอ้ยรับ
แชทมา
รับไอ้แอปเฟซในเฮ้ยกูเปลี่ยน โทรศัพท์ใหม่กันสั่นก็ยังพอได้นะ
บีบบักนาวลงพอดีเลย
โอ้สูคุยกันว่าปานนั้นเลยว่ะกูว่าเด้
มึงเอามึงเข้าอะไรเลยมันบ่ ไอ้ในในกลุ่มอ่ะ
เอากระสุ บ่ได้ก็ยังมาเปลี่ยนโทรศัพท์มันอยู่ในเครื่อง
อันนี้อย่ากินเด้อมันสิมึน
อ๊อฟ ดึงเข้าได้อ๊อฟดึง
อันใด
เออ
ดึงเข้าไอ้กลุ่มเฟซอ่ะ
อันใด อันใด
สมัยเด็กน้อย
คุย
แม่ขี้ตั๋วมึงอย่ากินเด้อมันสิมึนว่าซั่น
เออกูกินนี่ก็ได้สัสอุ้ย
ยอดเอาไปให้ไปให้ให้กล้องเบิ่งนะ
ห่วงไข่
อ่าเป็นไก่พันไข่นะครับจะมีพวงไข่เขาเรียกพวงไข่ภาษากลางเขาเรียกอะไร
ใส่กูเบิ่งแหน่สูคุยกันแนวใดสำหรับกูมื้อนั้นนะ
เออเปิดเปิด
อุ้ยบักหลายหนึ่งกูยังบ่เบิ่งอยู่
เปิดให้มันฟัง
กูก็เลื่อนเลื่อนเบิ่งพอจับใจความเอาซะมานั่นล่ะ
โอ้เฮ็ดใส่กูคักกะด้อซุ่มสู
บ่เอ้ยเขาคุยกันในเฟซเออบ่แม่นบ่แม่น LINE
นี่บ่ นี่บ่
ไม่ได้
นี่บ่เครื่องใหม่
แม่น
Lenovo ครับเหมือน เอา ยังสิเอาอยู่อยู่ดิ
จักบาท
ถามมันเก่า
โอ้ยเครื่องพันห้า เบิ่ง เอากล้องจะชัดกับ
สัตว์อยู่ด้วยล่ะ
เพื่อนครับ
สัตว์เต็มๆ
คนที่ติดตามอาจจะว่าผมไม่กินนะครับผมก็
บ่แม่นพูดถึง
อาจจะไม่กินนะผม
คือกูไปซื้อไอโฟน
สะเทือนใจนะครับ
ไอโฟน Samsung เครื่องแพงๆเวลามันแตกมาคือเครื่องเก่าน่ะมันเสียดาย
สะเทือนใจนะครับ
คือแบบว่าเรา
เหมือนสัตว์เลี้ยง
เราเฮ็ดงานเราบ่แม่นว่าเฮ็ดงานแบบออฟฟิศไงเราเฮ็ดงานแบบ
แต่ แต่เขาไม่ไข่
นี่ตอนใหญ่ดี
เขาไม่ไข่เขาไม่ไข่ อือหือน้ำจิ้ม สุดยอดครับอร่อยอร่อย ฝีมือมากนะครับเค็ม เค็มเค็มเพราะว่าปลาร้าเนี่ยผมนับตอนนี้ว่าเห็นไหมผมถ่าย ถ่ายลงยูทูบนะ ประมาณสี่ซ้อน
อีบ่
ใส่ลงไปได้ยังไง
ไฟบ่ใส่บักห่าออฟ
มันเข้มปลาแดกเนาะวะ
ใช่
เก็บประเดี๋ยวเขาตักน้ำนี่ใส่มันสิยาก
เออถือ
ยังเข้ม
มันก็เป็นสูตรของมัน มันมีสูตรของมันอยู่แล้ว
สูตรมันเออ
มึงต้องเฮ็ดแจ่วแห้งห่ามึงตามจริงกูว่าสิเอาใส่ตอนละตำ ใส่น้ำมันน้อยเดียว
บ่แม่นพูดถึงเอาตับมึงไปตำพร้อม
อืม
ตำใส่แจ่วน่ะ
ชะปุยไปได้ปะ
ก็คุยติดเสื่อง
หนูกูย้านแม่นเหี้ยคือบักโบ้กูอยู่
อืมติดเสื่อง เสียไปแล้ว
อือหือหือ อืม
ยังไม่ถึงเดือนเก้าแล้วว่าหมาไปแล้วนะครับไปก่อน
หยาบคักหยาบแน่ดีเจ
ฮะ
หยาบ
ไก่ดีเจนี่หยาบ หยาบเลยใช่ไหม
หยาบคาย
ตอนได้หยามกูตัดบ่มีตอนหยาม
อืมหลบหัวพูดอย่างนี้ ผิวกู
หยาบเลยนะครับ
หยาบคาย
ไม่แน่นะครับเพื่อนผมอาจจะมี channel ใน YouTube นะครับเพื่อนออฟหน้าตาเขาก็ผ่านนะครับว่าจะทำ
เฮ้ย
channel ท่องเที่ยวหรือว่าจะทำ channel channel เอ วี
นี่คืออยู่
channel เอ วี Adult Video นะครับ รู้จักกันไหมครับ เพื่อนของเปียวนะครับโกเปียวครับ
กูเว้าเบิดมื้อบ่เมื่อยยังมาเว้าอยู่เนาะ อ่านสปอร์ตก็พอ
ทำอะไรก็ได้ครับที่มันมีความสุขแล้วเราก็ทำแล้วมัน ไม่ทุกข์ เพราะนั้นก็พอครับชีวิตไม่ต้องอะไรมาก สิ่งไหนที่ทำแล้วมันมันทุกข์มันจะไม่อยากทำใช่ไหมครับ
ปีใหม่พอดีเลย
ผม ผมพูดอยู่ตรงนี้นะ
เก๋มากเลย
ผมพูดอยู่ตรงนี้นะผม
เย เยสโดเยลโล่สกายครับบอกบัวเอ
กำลังก่อ กำลังก่อไฟนะครับบ้านผมอีสานเขาเรียกดังไฟนะครับ ผมดังไฟติดนะครับผมอยู่หมู่กระทิงเก่านะครับ <laughs> หมู่กระทิง
ขณะนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับพอล้อยิงครับ
แชทมันอยู่ไสวะเนี่ยกำลัง
อืม
กำลังเอาบอก
เสียใจไปว่าพี่ปอนี่ อุ้ยตัวขาดมันหาเอ้ยไอ้นี่ขาดหัวจริงใจ
เอกเอา
อะไรครับ
เป็นใครไม่เนี่ย
เอากระเทียมแบบนี้มาเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายคลิป
โอ้โหเอาไปนี่เพื่อนให้ไป
อืม เป็นหยัง
มามา
เต้หมอ
ลุครับ จะย้ายหม้อมาลงหม้อดินนะครับเพราะว่าไก่มันเหนียว กินยากก็อุ่นไปเรื่อยๆครับเขาเรียกว่าอะไรนะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ
เนียน
ไฟเบาๆแล้วลงหม้อดินเนี่ยน่าจะเนื้อจะนุ่มขึ้นนะครับเป็น ไก่พันไข่นะครับ
เนื้อจะนุ่มนะ
เขาเรียกอะไรวะ ชื่อพันธุ์ผมก็จำไม่ได้นะครับไก่พันไข่ทั้งๆที่ผมเลี้ยงเองครับอะไรก็ cock black hawk black cock อะไรสักอย่างนะ
ใส่น้ำอีกบ่นี่
บ่บ่ต้องบ่ต้อง
เท่านี้แหละเอาฝาไหมนั่นแหละฝา
บ่ต้องบ่ต้อง ไปฟ้าน้ำสิฮะ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนตุน
ตุ๋นไปเรื่อย ตุ๋นไปเรื่อยต้มไปเรื่อยหลอกไปเรื่อย ต้มตุ๋นหล่อใช้คำเดียวกัน
ล่างมันเด้อยังพากันเมื่อนะ
ใครคือกูนะบ่ขี่รถขี่งัวมา
ไม่เป็นไรนะครับ
กูออกไปงานพอดี
ลิ้นที่ละ
อยากกินแล้วครับอยากเมาลิ้นเอง กูซื้อนั่นเกือบยอมไปเลยเว้ยสมัยเรียนมหนึ่งมสองอะไรมันม่วนกว่า มสามเท่านั้นนะนี่แต่ก็มา วิไล เออมสี่นะกูเรียนวิไล
ถ้ากูไปเรียนวิไลยังสูงดีๆกว่านี้
ก็ยังก็ยังกลับมาคบกันคือเก่าเลยเนาะ ซุมเรา
จากประถมมัธยม
อืม
ก็แยกกันตอนมสาม
แม่น สุดท้ายก็พวกคือเก่า
ก็มีแต่พวกระดับเดียวกันนี่แหละพวกเขาเรียนดีเขาก็ไปทางเขาดิ มันก็
แม่น
มันก็
แต่เป็นหมู่กันบ่ก็เป็นหมู่กันคือเก่าแหละ
เป็นหมู่กันแต่ว่าก็คือมันก็ยังมีแบบเขาเอิ้นว่าคันเว้าวรรณะเนาะต่างระดับอยู่เด้หมู่ที่เขาเรียนดีเขาเขามีหน้าที่การงานดีเขาก็ไปแต่ว่าเฮานี่มันพวกแบบว่า สไตล์อินดี้อินดี้แบบนี้ก็อยู่นำกันนะ
เออ บักโต้งก็บวช บวชหลังกูแม่นบ่
เออต้องบวชวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนั่นล่ะ
งานแต่งสูมันสูได้ไปบ่
บ่ได้ไปก็ชวนกันอยู่เดะกูบ่ไปเฮ็ดงานเขาบ่
มันบ่เอิ้นบ่บอกกูบ่
บ่ทักมาในในในหาเฟซกูว่าบวชเขาสิแต่งงานเด้อกูหาบักเปียว
เขาโคด้วยกันนั่นนะ
ก็ไปเบิ่งกันตั้งแต่ไอ้เอกวิทย์เขาก็ยังคบกับหมู่ที่ว่าเรียนมัธยมปลายเลย คือจั่งในรูปเห็นบ่มีโม่มีไอ้ไอ้หยังที่ว่าอยู่
เออไผอีกผู้หนึ่ง
อยู่ดงหลวงน่ะไอ้ หน้าแหลมๆน่ะ
อิหยัง ดวงดัชนีอิหยังน่ะไผ คือเฒ่านี่เป็นหมู่ซุติ
ท่อม
บ่อัน เจ้าชื่อหยังวะ ดัชนีอิหยังนั่นนะ
สุนีใจหานก็ที่อาโปดเขาท่อมมันตัว
แม่นบ่
ที่มันพาตัดตีนอิหยังมันนั่นแหละ
ไอ้ดีว่ามีไผแหน่
ไอ้หยังว่าไอ้ที่ว่ามันเฮ็ดงานอยู่หนองบัวหนองหนาวอะนะทางดงหลวงน่ะ
เดี๋ยว
อยู่อบต หนองหนาวหนองบัว ไอ้หน้าแหลมๆนะมันอยู่มันเรียนห้องสามบ่แต่ว่าตอนมัธยมมันขึ้นมาอยู่ห้องเดียวกันเบิดนะ
ไอ้นิ้งบ่
เออหนิง มีหนิงมีโม่มีเอกวิทย์ที่ว่าเขา ไอ้ไอ้หนิงมันลงมามื้อนี้แหละมันนั่งเครื่องลงมามื้อนี้ มาบ่
นั่งเครื่อง
มันไปเฮ็ดนา
เครื่องคูโบต้า <laughs> เขาไปเที่ยวกรุงเทพ ห้องไปพ้อได้สู้เดช แต่บ่ได้ชวนไอ้นัทไอ้นัทก็อยู่บางนาคือกันแต่ว่าก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะเขามีแฟนกับอีกอันหนึ่งมันดึกแล้ว
สู้อยู่มันใกล้ๆกันเนาะ
สุเดชขี่มอไซค์เอ้ยขี่รถยนต์ไปหาเฮาออกจากโรงแรมเด้อสามทุ่มครึ่งแล้ว
มันเป็นอะไรสู้เด็ด
โอ้ยรุ่นใหญ่ร้อยกว่าโล
ลักษณะ
ร้อย
ท่าทางคือเก่าคำเว้าคือเก่าบ่
คือเราเขา
หาอยู่บ่เลยเคยซักออกไปจั่งใด
มันมีเมียอยู่บ่
อ่า มีแต่ว่าเลิกแล้ว ตอนนี้โสด
อ่า
สไตล์เฮานี่แหละ อยู่แบบโสด
บ่ได้เบิ่งเฟซหมู่เลยบ่ได้เบิ่งเฟซหมู่เลย
มึงค่าตัวคือสายนะ
ๆ
เน็ตหลุดจริง
เน็ตหลุดเน็ตหลุดมั้ง
ค่าบ้านเฮ็ดอยู่นี่ อันอันคุณนายจอมแก่นกับอีกูเด้อเขาในไลน์กลุ่มน่ะ
บ่
เออจักมันเอาไลน์กูมาได้ไสกูยังบ่รู้อยู่ มันเอาเบอร์โทรกูไปแต่เบอร์โทรกูบ่ได้ใช้กูยังบ่รู้
คลิปคลิปนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
ไปตัดเอาบ่
บรรยากาศมันกันเอง
ว่าแบดเบิดแล้วโอ้บ่เบิดดอกนะ
ผมว่าจะ ผมว่าจะไม่ตัดนะครับก็จะทำคลิปยาวๆบ้างนะครับ
เออเขาว่าอีไข่ตายตายดีบ่
ใครนี่รุ่นเฮาบอ
เรื่องของสาม
เอออีไข่ของสามนี่น้องบักไผ
เขาว่าตาย กูก็ได้ยินบางสัน
ฮัลโหล ไม่ใส่
จะย่างสามสิบแล้วนะครับมันก็มีกลุ่มเพื่อนที่โรยลาไปบ้างนะครับ
ถึงไหนแล้ว สี่แยกอันไหน
แต่เราแต่เรายังอยู่นะครับ
แยกไหนวะ บ่ย่านโทรบ่ติดมันไม่ค่อยมีคลื่นนะแต่เขามายังบอก
มีฟ้าร้องแล้วนะครับ
ซื้อไหนก็ได้หรอก
แต่ผมไม่เล่นพนันนะครับแต่ผมพนันว่าไม่ตกนะครับ
ก้อยวราพรนี่ไผวะ
ปากก้อยวราพรเนี่ย
วราพรคนยืนเด้
วราพรคนยืนห้องห้องสามไง
ตรงข้ามแมคโครรู้จักวีช็อปไหมอ่ะ
บ่แม่นอีก้อยผิดกันกับกูมื้อนั้นเด้
บอแมน
เกลียดกูแรงอีห่านี่
บ่
กลัวไหมอ่ะ
กูเว้าหยังติ
วราพรคนยืนนี่คือ พี่น้องเข้านะเพราะว่านามสกุลแม่เข้าคนยืน
ขอเมียนั้นเป็นหมู่บ่วะ
อืมฮอดแยกกันโทรมาอยู่ไส
วราพรคนยืนก้อย
ตรงมาเลยนะไม่ใช่เลี้ยวซ้าย
คนยืน พี่น้องกันแหละ
หน้าโรงเรียนน่ะ
ตัว alcohol ใส่วะเอาเป็นหมู่บ่วะบ่เว้าดอกซะ สั่งกูว่ามัน อีเกะ รู้เรื่อง alcohol
อืม เบอร์ เบอร์ออฟก็ได้เบอร์นี้ก็ได้
เรื่องพรตีจะโกรธน่ะใส่สู
เรื่องพรก็อีกี้
ตีจะโคตรนั่นแหละ
กี้บ่หรือยังอีอีขี้
เรื่องพรตีจะโคตรนะ
ใครเว้าเรื่องเว้าเรื่องอีไข่น่ะมีเฟซมันบ่
เออขี้ขี้
บ่มีเลย เห็นแต่เขาลงมา
เห็นมันไปซื้อของนำแม่กูเรื่อยกูเคยขายมันน่ะ มันเฮ็ดอยู่ Honda หรือเปล่า
เป็นยังคือตาย
บ่บ่ Honda ก็นิสสัน
เขาว่ารถชนเขาว่า
บ่
ได้ยินแต่อีเจี๊ยบเว้า
เออ
แม่น
ไอ้เจียมันเบาในไลน์เอ้ยในกลุ่ม
มันคุมขี้เหล้าเรานะ
ฮอนด้ามันบ่ อีแคทมันเหลียวเลยเหรอ
โทรหาเถอะ ยืนยันว่ามาบ่มาแต่ว่าไอ้ ไอ้แป้งว่า บ่มีรถออกมา ว่าสิทักไปอยู่ว่าสิให้ไปรับบ่ก็เลย
อ๋อไปฮับมาแล้วว่า
บ่บ่บ่ถิ่มหมู่บ่ได้วะ
บ้านใด
หมู่คบกันมาก่อนผู้สาวอีก หยิบมูก็ได้เหรอ
ไปฮับนี่ย่านได้เฮิงบ่เรื่องแนวใด
หลอกให้มีความหวัง เฮ็ดหยังถ้าบ่มีใจอุตส่าห์ต้มไก่ อุตส่าห์ต้มไก่ ทำไมเธอจึงไม่มา หลอกให้คิดต่อ
บ่รับสายเลย
คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงนี้ของอาสยามนะครับ <laughs> เอา ก็โดนของไอ้
มาแล้วมาแล้ว
จี เอ็ม เอ็ม นะครับ
รถที่แท้
นิดเดียวเองนะครับ
แม่นบ่
โดนลิขสิทธิ์
อาจสิแม่น
ก็ YouTube เขาไม่อนุญาตนะครับเพราะว่ามีการแจ้งลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลงก็เลยนี่นะครับบรรยากาศคุยกันส่วนใหญ่ครับ
นี่แคทอี มึงมาทำไม เขาลืมมึงไปหมดแล้ว
รู้แล้วว่ากูตามบ้านกูหลัง กูรู้ว่ากูบ่คือตอนกูมา
บ่มาแล้วตอนกูมาตอนกูมาก็นั่งหน้าบ้านนั่งห้องแอร์พัดลมรอบกูมาข้างบ้าน
เอค่ะอุ้ยผู้ใดเปลี่ยนมาแดกแสงโสม
นี่ไงเรากินแสงเป็นประจำอยู่แล้วไง
เว้ยมึงตั้งแต่เด็กไทยวัสดุไปมึงเศร้าขบมวยนะมึงอะ
โอ้ยเฮ้ย
รับกูกับบ่รับนะมึงอะนะเป็นหมู่อะเนาะ
โลกส่วนตัวบ่
จังไดกู
อืม
กูโทรนำกูบ่
แมน
ยิงให้รับเป็นหมู่กับบ่รับ
เอากูสิไปรู้บ่หน้ารูปก็บ่มี
เออเป็นหยัง
เอากะ น้ำหยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า
ซื้อเฟซ
เออว่ากระรับบางยาเนี่ยกันมันบ่บอกบ่รู้เลย
บอย มันวงเล็บอยู่เด้อีแก่น
เอากูก็บ่รู้
ก็วงเรียบอยู่เด้เอกแกนสำโรงน่ะ
สำโรง
มันในโทรศัพท์มันบ่เห
เออ็
นเข้าใจบ่
แม่น
โอ้ยบ่แม่นดอกหมู่ถิ่มกูเบิด
กูไปเปิดเบิ่งในอันคอมหมดเลยยังเห็นน่ะ
ซัวแต่หมู่ดีแต่กูน่ะกูน่ะ
สมัครใหม่เพื่อ
โทรศัพท์มันพังก็ซื้อใหม่จำอันนั้นบ่ได้ นั่นแหละเพื่อกูน่ะเอาแก้วไม่ชัดเลยนะ
แต่ว่าเมียมึงน่ะแยดหมู่อยู่
แอด
แต่แต่หากบ่คุยหยังเด้อ
บ่บ่คุยนะคือว่า
มันคุยคือจอบ
เมียน่ะคนใด
กู
เบิ่งเบิ่งความเคลื่อนไหวไง
เฟซใด
เออ
ซื้อเฟซหยัง
ว่ากูไปกรุงเทพ
เมียกูน่ะ
เมียมันน่ะกดไลค์กูพร้อมเลย
เออ
มึงรับบ่
แต่ว่ากูยังบ่ทันรับก็คือกูเปิดไอ้สาธารณะ
กดไลค์
เออเออเออ
ไงเข้าใจว่าผู้ใดก็กดได้ไง
เฮ้ยยังมี Wi-Fi อยู่บ่
ก็คือว่ากูบอกว่ากูไปกรุงเทพกูก็ไป
นี่
แปดสองตัว
อีหลี กูบ่ได้ตัวแต่ว่าให้กูในรถน่ะกูนอนในรถน่ะ
ตัวใดอันนี้น่ะบ่อันนี้
บ่เชื่อดอก
จะเทเลคอมนะ
คือกูได้ยินเสียงบักเอกอยู่ว่าซั่นตอนที่ว่าโทรไปตอนแรกน่ะ
รหัสหยังรหัสหยัง
บอกกูเลยบ่
บอกรหัสมาก่อน
แปดสองตัว
บอกกูบอกมึงเลยบ่
เฮาบ่เฮาได้ยินเสียง
เฮ็ดหยัง
สองแปดตัว
เอกอยู่ตัวบ่ต้องตัวเฮาก็ได้
ฮะ
สองแปดตัว
เปรียวว่าซั่นมึงฟังเด้อเฮาได้ยินเสียงเอกอยู่ตัวบ่ต้องตัวเฮาก็ได้เปรียวว่าซั่น
โทรไปหาบอกว่าไง
กูนอนอยู่ในรถกูนอนเลย
โทรไปหาบอก เยี่ยวค่ะเขาสายพี่เอกเลยค่ะ
เขาเขาสายพี่เอกหน่อยกูหูเลยกูกูบ้านซ้ายแหละกูบ่รับอีกเลย
ฮึ
มันเอาเบอร์ปืนโทรมันให้ปืนโทรบ่แม่นมึงโทร
บ่เมียนเบอร์นั่นแหละเบอร์มันมันมีสองเบอร์
กูนินทาเมียเลยออก YouTube ผมเลยเพื่อนแคทนะครับ
มันผิดบ่หาเอกตัวกู
ตัวหยังสองแปดีตัวอีปอบมึง
ท เดี๋ยวนะผมจำชื่อไม่ได้
แปดสอง
ธีรรัตน์พลธิราชนะครับ
ก็สองแปดตัว
ธีรรัตน์พลธิราชเจ้าของซอยพลธิราชนะครับ
ยังพี่ดีนะ
ลงยู่ไล่ได้เลยนะ
เจ้าของซอยพลธิราชนะครับมาแล้วครับ
มัน
ว้าวไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเปียวนะครับ ก็เป็นผู้หญิงคนแรกครับที่มาครับ
เอากดให้กู บ่กูลงกดแล้ว
สองแปดตัวอีปอบมึง
สองแปดอย่าเพิ่งแปดสองตัวบ่ว่านั่น
หายหน้าหายตาเลยมึงได้เฮ็ดงานไทยวัสดุนี่
เออฝนน่ะสิตกนะตัว
เอากูก็เมื่อยกูก็บ่มีเวลาเดี๋ยวเพิ่งแปดสองตัวบ่อีเจี๊ยบได้ผัวแล้วเฮงหายตัวตีผู้ชายไป
งานเจี๊ยบ
นะ
มาเมื่อวานช่วงกับเอกไปสะพานปลาพุ่นน่ะส้นตีนกูวะ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ด
แปดสองตัวบ่
เออกับแปดสองตัว
เจ็ด ความรู้เกี่ยวกับโกเปียวนะครับ
สอง
นิดนึงนะครับ ก็
มานี่
เพื่อนที่มาด้วยกันเพื่อนจริงๆนะครับ นี่ก็เพื่อนประถมนะครับ
อันไหน
อยู่ด้วยกันตั้งแต่เรียน
อีหยังกับแปดสองตัว
สั่งดีเจ
ปหนึ่ง
เออสองแปดตัวกูลืม
ปหนึ่งทับหนึ่งเลยนะครับ
แปดมีบ่บ่
บ่มีบ่มีแปดสองแปดตัว
กูก็ว่าอยู่
ประถมเลยนะครับ
โอ้
บ่ได้ง่ายๆกูกินในเฮือนหั้นแหละ
ขอบคุณที่ติดตามครับ Thanks for watching ครับ